วันนี้ มีข่าวดี คือพรรษานี้พระท่านเห็นพระจริงๆไงแหละ คือพระ เห็นพระ กระผมปสันนจิตโต อายุ 49 พรรษา 29 เจ้าอาวาสวัดลาว กิตติศรีลารามรัฐคอนเนคติคัตสหรัฐอเมริกา นี่ขนาดอยู่ไกลบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นู่นนะ คือไปขยาย แสงสว่าง ขยายธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นผู้ดูแลหมู่ เป็นหัวหมู่ ก็เป็นหัวหน้าสงฆ์ในเขตคอนเนคติคัตด้วยครับ วัดของกระผม ได้รับการติดตั้งจานดาวธรรมของคุณครูไม่ใหญ่ โดยกลุ่มกัลยาณมิตรวัดภาวนานิวเจอร์ซีย์ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2547 นี่ก็ เดือนเศษ เพราะฉะนั้นใครติดจานแล้วเนี่ย ควรจะขยายจาน อย่าไป ตระหนี่เรื่องบุญเลย เราจะดูตามลำพังของเราในครอบครัวของเราคนเดียวทำไม มี ผู้ที่เป็นที่รักของเราจะเป็นใครก็ตามเนี่ยอยู่ข้างบ้านเรา อยู่ไกลจากบ้านเรา หรืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเรา ตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันหรือจังหวัดเดียวกัน ประเทศเดียวกันหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ ควรรีบไปขยาย เราจะได้ บุญจากการให้ธรรมทาน และจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ในตอนนี้เลย เหมือนอย่างเนี้ยกลุ่มกัลยาณมิตรวัดภาวนานิวเจอร์ซีย์ได้ขยายแล้ว กระผมรู้สึกดีใจ ไม่ทราบจะพรรณนาคุณความดีของหลวงพ่ออย่างไรจึงจะครบถ้วน พูดไปเรื่อยๆอยากจะพูดสั้นๆว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ ที่ว่าอัศจรรย์ก็คือ โลกเขาหันหลังให้ธรรมะ แต่หลวงพ่อพาหันหลังเข้าครองธรรม แล้วหันหน้าเข้าหาธรรมะแทน กระผมดีใจเหมือนกับปลาที่ได้น้ำใหม่ เหมือนปลาที่กำลังขาดน้ำ แล้วก็มาได้น้ำคือธรรมะจากหลวงพ่อ เพราะการติดจานดาวธรรม ประดุจว่าติดธรรมะไปที่ดวงใจของพี่น้องชาวลาวทุกๆคน เพื่อจะได้ฝังลึกในหัวใจว่า ธรรมะเป็นสิ่งที่ไม่ตายเป็นอมตะ กระผมฟังธรรมะของหลวงพ่อทีไรก็มีใจสงบเย็น ซาบซึ้ง เพราะหลวงพ่อพูด ในฝันในฝันฟังแล้วสนุกสนุก ครูไม่อยากก็ต้องการกองเชียร์เหมือนกัน
ครับ
ได้เนื้อหาสาระ ธรรมะที่หลวงพ่อพูดทุกคำจึงล้วนแต่เป็นน้ำอมฤตชโลมจิตชาวโลกให้เบิกบาน
สาธุ
โอ้พี่น้องชาวลาวนี่ปากหวาน ครูไม่ใหญ่เป็นเบาหวานอยู่เลย แล้วเมื่อไหร่จะหายสักทีเลย
ครับ
แต่ก็อยากฟังบ่อยๆบางทีลบก็ลบก็เป็นบวก
ครับ ครับ
หวานก็หวานก็ทำให้หายเป็นโรคเบาหวานได้
ครับ
ขอขอบพระคุณ ที่ได้เมตตาส่งธรรมะจากเมืองไทยสู่อเมริกา ให้ชาวโลกรู้ว่า ธรรมะนั้นอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ไม่เคยเสื่อมสูญสิ้น จากนักปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลาย กระผมคิดเสมอว่า ในขณะที่โลกหันหลังให้ธรรมะนั้น แต่หลวงพ่อกลับมีอุตสาหะสรรเสริญธรรมะ ยกธรรมะออกประกาศ ธรรมะของหลวงพ่อจึงเป็นน้ำทิพย์ที่ไหลไม่ขาดสาย ธรรมะไม่ใช่ของหลวงพ่อหรอกจ้ะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ครูไม่ใหญ่ก็ทรงจำศึกษา ก็ได้ ละอองน้ำลายไอฝอยมาฝอยกันอย่างนี้แหละ เหมือนน้ำทิพย์ที่ไหลไม่ขาดสายมาสู่วัดลาวกิติศรีลาราม ได้หูตาสว่างแล้วก็ได้ปฏิบัติ ตามธรรมะที่หลวงพ่อแสดง พรรษานี้ กระผมให้โยมได้มาร่วมทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา เดินจงกรม ให้โยมมาปฏิบัติศีลแปด นุ่งขาวห่มขาว3 วัน 7 วันด้วยครับ ผลของการปฏิบัติธรรม ทุกปี ก่อนจะเข้าพรรษา กระผมจะปฏิบัติสมาธิ บางปีก็3 เดือนโอ้ยสา
สาธุ
ธุ บางปีก็4 เดือนสาธุ โดยนั่งสมาธิไม่พูดสนทนากับใครเลย แล้วก็เอาบาตรมาตั้งให้โยมใส่เพียงวันละ1 ครั้ง
ครับ
มาฟังแล้วชื่นใจ ครูไม่อยากก็ฝันไว้ว่า พุทธบุตรทุกวัด จะทำอย่างเงี้ย โยมก็อเลิศดีใจจะได้บุญใหญ่ สำหรับปีนี้ ก่อนจะเข้าปฏิบัติสมาธิ ผมกราบขอบารมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ให้ผมได้เห็นธรรมะ แต่ว่าปีนี้ก็ผมมีโอกาสปฏิบัติได้เพียงแค่10 วัน ไม่เหมือนทุกปี 3-4 เดือน เริ่มตั้งแต่วันเข้าพรรษา 1 สิงหาคม ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 47 เมื่อนั่งสมาธิ กระผม เริ่มวางใจอย่างที่หลวงพ่อธรรมชโยสอน โดยการทำใจนิ่งๆ ปล่อยจิตให้ว่างๆ สักพักตัวกระผมก็เริ่มเบา และจิตก็เสมอกัน คำของท่านดีนะ
ครับ
ภาวะจิตที่เสมอกันในขณะนั้น เปรียบเสมือนว่า สามารถตัด กระแสน้ำตกในแองการา ที่ไหลแรงมากจนขาด และกระแสน้ำตกก็หยุดนิ่งกลางอากาศได้
เออ
ชั่วนิ่ง
ครับ
ตอนนั้นกระผมไม่ได้คิดอะไรเลย และสักครู่ ตัวของกระผมก็หายไป
ครับ
แล้วก็มีพลังดูด มาตรงกลางกาย จากนั้นตัวกระผมก็ตกหล่นวูบลงไปอ้าวละสนุกกันใหญ่แล้ว
ครับ
แล้วองค์พระใสก็ดีดขึ้นมา
ดีดขึ้นมาโอ้
วงเล็บผุด
ครับสาธุ
อ๋อก็ใช้คำว่าดีดนะ
ดีดครับ
แล้วองค์พระใสก็ดีดขึ้นมา
เออ
ดีเหมือนกัน
ครับ
ใครอยากดีดมั่ง
ครับอยากครับ
คือผุดขึ้นมา
ครับ
องค์พระนี้มีขนาดเท่าหัวแม่มือ นี่ แต่ รายละเอียดขององค์พระ เห็นได้ชัดเจน
โอ้
แต่ดังนั้นนิ่งมาก
ครับ
ก็ผมจึงนั่งมองไปเรื่อยๆแล้วองค์พระองค์นั้นก็ขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งใส ใสจนเห็นเป็นประกายออกมาเต็มไปหมด ใสยิ่งกว่าเพชร สวยงามมาก และที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ สันนิษฐานที่เมื่อท่านดีดขึ้นมาแล้วโดนดีดไหม
ครับ
ถึงตื่นเต้น
ตรง
องค์พระท่าน มีชีวิต
เออ
ที่ว่าองค์พระมีชีวิตก็เพราะ ท่านขยับได้
เออ
องค์พระท่านหันหน้า หันหลัง หมุนให้เห็นโดยรอบตัว
เออ
มาทั้งทีก็ต้องโชว์รอบทิศ
<laughs> ครับ
เห็นไหมก็เรียกว่า หมุน รอบตัว ความใสสว่างจากองค์พระที่กับผมไม่เคยเห็นมาก่อน ทำให้มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก กระผมเคยฝึกกรรมฐานมาหลายแบบ แต่ไม่เคยมีความสุขเหมือนกับแบบที่เห็นองค์พระนี้เลย หลังจากรอบสมาธินั้น กระผมก็ฉันเพล
ครับ
คือออกจากสมาธิก็ไปฉันเพล
ครับ
ตอนนี้ต้องฟังให้ดีนะ
ครับ
ขณะที่กระผม กลืนข้าวลงไปด้วยใจนิ่ง
ครับ
ๆนึกภาพไปนะว่ากลืนลงไปเนี่ย แต่แล้วองค์พระก็ดีดขึ้นมากลางท้องอีก ข้าวลงไปแต่องค์พระดีดขึ้นมา
ครับ ครับ
คือผุดขึ้นมา ทำให้กระผมต้องหลับตาหยุดนิ่ง มองดูองค์พระ
ครับ
ฉันค้าง
เออ ครับ
เพราะว่า ข้าวหล่นลงไปองค์พระดีดขึ้นมา
ครับ
ทั้งๆที่ลืมตา
ครับ
ทำให้กับผมต้องหลับตา หยุดนิ่งมองดูองค์พระ แล้วลืมตาขึ้นมาอีกที
ครับ
กี่โมงสันนิษฐานดิ
โอ้
นั่งฉันตรงนั้นน่ะ
ครับ
ปุ๊บ บ่ายสอง
เออ
อยู่ในท่านั่ง
เออ
ฉันนั่นแหละ
เออ
แต่หลับตา
เออ เออ
อาหารยังอยู่ข้างหน้าบาตรยังอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เออ
เพราะว่าหมดอารมณ์ฉัน
ครับ
มีอารมณ์
เออ
ดูองค์พระที่ดีดขึ้นมา
ครับ
ตั้งแต่เพลน่ะ
<laughs> บ่ายสอง
11 นาฬิกาถึงบ่ายสองกี่ชั่วโมงนับไป
3 ชั่วโมง
อยู่ในท่านั้นน่ะ
เออ
อยู่ในที่ฉันน่ะ ฉันไม่ได้ไปกี่คำหรอกเพราะท่านดีดขึ้นมาซะก่อน
ครับ
เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกที นาฬิกาบอกบ่ายสอง เห็นว่าเลยเวลาแล้วจึงหยุดฉัน
ครับ
โอ้แม่สาธุ สาธุ สาธุ แต่กลับรู้สึกอิ่มทิพย์
เออ
ยังไม่อยากจะออกจากสมาธิเลย
ครับ
จึงนั่งสมาธิต่อ
โอ้โห ตรงนั้น
ตรงนั้นแหละ คือหลับตาไปแล้วก็ไม่รู้กี่ชั่วโมง
ครับ
ดูพระดีด
ครับ
แล้วพระที่ดีดมาใสมาก
ครับ
พอลืมตาทีบ่ายสอง
บ่ายสอง
เลยหลับตาดูต่อ
ครับ
ไม่หิวแล้วเพราะมันเลยเวลาฉันแล้วก็ไม่ฉัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอบ่ายสองลุยต่อ ไม่เลย
เออ
อิ่มทิพย์ แล้วก็อยู่ในท่านั้นแหละ นั่งตามไปอีก
ครับ
จนถึงเวลา
6 โมงเย็น
ต้องไปส่งน้ำตอนค่ำ
อ๋อ ตอนค่ำ6 โมง
ก็ไม่รู้ค่ำมันตอนไหนอ่ะ
ครับ
ค่ำก็แล้วกัน
ครับ
อาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตก
ตกครับ ครับ
โอ้ฟังแล้วชื่นใจสา
สา
ธุ
ธุ
สา ธุ สาธุแหมอยากกราบไหว้ พระอย่างนี้จังเลยเนี่ย ทำไงดีนะ กราบทีละ 300,000 องค์ 400,000 500,000 องค์ที่พระดีดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดภายในพรรษานี้ดีดขึ้นมาทุกวัดเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้
หรือดีดขึ้นมาทุกองค์เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้
โอ้โหครูไม่ใหญ่ก็ต้องสา
สาธุ
ธุอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
ครับ
ก็ผม ลองลุกเดินไปมา เพราะอยากจะรู้ว่าองค์พระจะหายไปหรือไม่
อ๋อ ครับ
ปรากฏว่า องค์พระท่านก็ยังอยู่
เออ
แม้เคลื่อนไหวกาย
ครับ
แม้แต่ตอนส่งน้ำ องค์พระก็ยังอยู่เช่นกัน
เออ
สา ธุ สา ธุ สาธุ เมื่อนั่งสมาธิครบ10 วันแล้ว กระผมก็มาปฏิบัติศาสนกิจเป็นเจ้าอาวาสเหมือนเดิม
ครับ
แต่กระผมก็ยังเห็นองค์พระอยู่สาธุ สาธุ สาธุโอ้ดีจัง มาปฏิบัติเป็นแสดงว่า ตำแหน่งเจ้าอาวาส ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงพระ
ครับ
แปลว่าอย่างนี้ไง
ครับ
ตำแหน่งเจ้าวาดจะมาอ้างว่าโอ้ยมีภาระเยอะแยะอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเห็นพระไม่ได้จริงไม่จริง
ครับ ไม่จริง
นี่แม่เจ้าวาดท่านยืนยัน
ครับ
แล้วท่านเป็นหัวหน้าหมู่ด้วย
ครับ
ดูแลหมู่วัดต่างๆเท่านั้นอีก
ครับ
เพราะท่านนึก อยากจะเห็นก็เห็น
เออ เออ
ท่านจะร่วมมือทุกครั้ง
ครับ
ที่อยากจะเห็น ทุกรอบที่กับผมลืมตาออกจากสมาธิ จะนึกถึงหลวงพ่อธรรมชโยทันทีโอ้ยสาธุ สาธุสาธุนึกบ่อยๆนะ เพราะอยากจะขอความเมตตา อ๋อถามคำถามหลวงพ่อ
อ๋อ
อ๋อถามนะ
ครับ
นึกก็จะถวายบุญ
ครับ สบายบุญครับ
ถามว่า ทำไมหนอ เวลาที่ใจสงบ องค์พระถึงดีดขึ้นมา
เออครับ
<laughs> ค่อยก็ได้ไม่คำแล้ว
ครับ
ดีด และถ้าอยากให้ธรรมะก้าวหน้าขึ้นควรจะทำอย่างไร
ครับ
ถ้าฟังอยู่ก็ จะตอบตอนนี้เลย
ครับ
ก็ทำอย่างที่เคยทำอย่างนั้นแหละ คือ ดูไปเฉยๆดูไปที่องค์พระเฉยๆตามใจท่าน ท่านจะทำอย่างไรก็ตามใจท่าน เมื่อเราตามใจท่านเดี๋ยวท่านก็จะตามใจเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปขัดใจท่าน ถ้าขัดใจท่านเดี๋ยวท่านก็ขัดใจเรา
ครับ
คือถ้าท่าน จะยืนเราก็ต้องตามใจท่านยืนถ้าท่านจะเดินก็ต้องตามใจท่านเดิน
ครับ
ถ้าท่านจะนอนก็ตามใจท่านนอนถ้าท่านจะนั่งก็ตามใจถ้าท่านจะขยายก็ตามใจท่านให้ท่านขยาย ถ้าท่านไปชวนเพื่อนท่านมาอีก
ครับ
องค์ผุดก็ตามใจท่าน
อ๋อ
ถ้าเราไปขัดใจท่านท่านหายไปเลย
ครับ
คือ พอท่านจะขยายเราอย่าเดี๋ยวเต็มท้อง หรืออะไรนั้น
ครับ
อย่างนี้นี่ไปขัดใจท่านท่านจะหาย เพราะฉะนั้นทวนอีกทีเมื่อเห็นองค์พระอย่างนี้แล้วดูไปเฉยๆดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น คือตามใจท่านเดี๋ยวท่านก็จะตามใจเรา เขาผมเคยมีความรู้สึกดีใจ เวลาที่เห็นพระพุทธรูปด้วยตาเนื้อ ไม่ว่าจะปางไหน
ครับ
หรือแบบไหน แต่เวลาเข้าสมาธิแล้วน่ะ เห็นองค์พระภายใน ก็เห็นพระเหมือนกัน บัด แต่กลับรู้สึกไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะการเห็นพระภายในเป็นความรู้สึกที่มีพลัง นี่เห็นไหมท่านบอกมา ก็ผมไม่อยากให้ญาติโยมมีโอกาสเห็นองค์พระ จะได้หนีจากอกุศลกรรม จะได้ไม่ทำบาปไม่ต้องไปนรก และอยากให้ทั้งพระทั้งโยมปฏิบัติได้ถึงจุดนี้ เพราะทำให้มีความรู้สึกไม่กลัว ไม่หวั่นไหวต่อโลก และปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง ขอกราบแทบเท้าขอบพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยแต่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตของลูกๆไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใด ได้รับความสุขภายในจากการปฏิบัติสมาธิ ขอให้รายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันได้ขยายกว้างไกล เป็นแสงสว่างให้ดวงใจพี่น้องชาวลาวและชาวโลกไปนานๆ
สาธุ
รายการอนุบาลจะฝันได้ก็ต้องขยายจานนั่นแหละ
ครับ
แต่จะอยู่นิ่งๆเฉยๆทำไมดูคนเดียว หรือดูในครอบครัวเดียวมันต้องให้ครอบครัวอื่นก็ดูมั่ง บอกกันต่อกันไป เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
พระลาว พรรษานี้ เห็นก่อนพระไทย
<chuckles>
พระ วัดลาว ไม่มีวัดร้าง
ครับ
แต่เมืองใน มีวัดร้าง แปลว่า ต้องรีบทำวัดร้างให้เป็นวัดไม่ร้าง
ครับ
ให้เป็นวัดลุ่งขึ้นมา แปลว่า เมื่อพระลาวท่านเห็นองค์พระภายในได้ พระไทยก็ต้องเห็นองค์พระภายในได้ พรรษานี้ เป็นพรรษาแห่งการ เข้าถึงธรรมพระเห็นพระโยมเห็นพระเณรเห็นพระ ท่านปัสสนจิตโตนี่ องค์แรกของพรรษานี้ ขออนุโมทนาสาธุการสาธุ สาธุ สาธุ วัดลาวกิติศรีลารามรัฐคอนเนคติคัตสหรัฐอเมริกา เราจะไปคิดว่าเป็นการอวด อุตลุดอะไรกันลงนะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ทำให้เกิดกำลังใจ
ครับ
ทีนี้บางทีนี่ไม่ได้ไปปฏิบัติ เป็นนักคิด ก็คิดไปเรื่อยเปื่อย เห็นพระมาเล่าประสบการณ์ให้พระฟัง ก็ ว่าหาว่าอวดอย่างนั้นอย่างนี้ที่จริงไม่ได้อวด
ครับ
แต่ว่าบอกให้ทราบเพื่อให้มีกำลังใจเท่านั้น
ครับ
เดี๋ยวเราดูสิว่าวัดนี้ รูปร่างเป็นยังไง หน้าวัดลาวกิติศรีลารามติดจานดาวธรรมคอนเนคติคัตเห็นไหม เนี่ยถ้าติดจานดาวธรรมแล้วก็จะดีอย่างนี้แหละ
ครับ
เอามาดูตรงนี้มาดูนี่เอาภาพท่านมา กำลังจดฝันในฝัน
<laughs> ครับ
จดฝันในฝัน
การโรงเรียนครับ
เราดูพี่น้องชาวลาวแม้ไปอยู่ ต่างแดน
อ่า
เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
เนี่ยยังมีผ้าสบายผ้าอย่างนี้แสดงว่ากำลัง
สร้างบุญ
สร้างบุญสร้างบารมีเฮ็ดบุญกันอยู่
เอ็ดบุญ
โอ้เห็นแล้วน่าชื่นใจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เป็นแสงสว่างที่นั่นเห็นไหมจ๊ะ
ครับ
มาดูข้างล่าง
เออ
นี่บุญวิธีที่วัดลาว
ครับ
นี่ก็กำลังเฮ็ดบุญเหมือนกัน
ครับเอ็ดบุญ
เห็นไหมจ๊ะ เห็นแล้วน่าชื่นอกชื่นใจทีเดียวเอ๊ะทำไมสีผมแปลกๆนั่นเนี่ย
<laughs> ฝรั่งครับฝรั่ง
เฮ็ดบุญบ่
เอ็ดบุญครับเอ็ด
ก็กำลังเฮ็ดบุญเหมือนกันเนาะ
ครับ <laughs> ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่ง
ฮะ
ลูกครึ่ง
นี่เนาะ เออดี นี่เรียกว่า
ครับ
ขยายสมาชิก
ครับ
มาดู
ว้าว
ชาวลาวดูจานดาวธรรมหันมาถือศีลนุ่งขาวห่มขาว
อืม
เพิ่นกระนุ่งขาวห่มขาวกันแล้วตอนนี้
ครับ
นี่เห็นไหมจ๊ะ โอ้โหและน่าชื่นใจอนุโมทนาสา
สา
ธุ
ธุ
สา
สา
ธุ
ธุ
สา ธุ พุทธบุตรรูปใด วัดใดก็ตาม วัดลาววัดไทยวัดไหนๆก็ตามในโลก ถ้ามีประสบการณ์เหมือนท่านประสันนจิตโตอย่างนี้แล้วก็ รีบส่งมาเลย เดี๋ยวค่อยก็จะค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ต้องว่าไง
อ่านไปเลย ถูกแล้ว
ถูกต้องเหรอ
ครับ
ค่อยก็ ค่อยๆเว้า
ครับ
หัดเว้า
ครับ
ภาษาลาว อยากไปเยี่ยม
ครับ
พี่น้องชาวลาวที่นั่น นี่ก็เป็นเรื่องน่าปลื้มปิติยินดีทีเดียว โอ้ฟังแล้วชื่นใจ